สวัสดีครับ กลับมาติดตามข่าวเด่นวันนี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้กลับมาอัปเดตในเรื่องของข่าวแวดวงเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม
รวมถึงต่างประเทศ แล้วก็แวดวงของธุรกิจการตลาดด้วยนะครับในช่วงของ Top Business
ค่ะ ค่ะในช่วงท็อป ใช่ค่ะ
ครับ แต่ว่าช่วงแรกครับเราจะไปติดตามกันที่การคาดการณ์เศรษฐกิจครึ่งปีหลังของธนาคารกสิกรไทยกันก่อนครับ
ค่ะหลายฝ่ายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนค่ะต่างก็มองถึงแนวโน้มเศรษฐกิจช่วงครึ่งปีหลังว่ามีทิศทางที่ดีขึ้นและมีทิศทางที่สดใสมากขึ้นนะคะซึ่งก็ทางในส่วนของธนาคารกสิกรไทยค่ะก็มีแนวคิดที่ว่าอาจจะมีแนวโน้มที่สดใสเช่นกันนะคะซึ่งนายปกรณ์พันณแพทย์นะคะรองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้นะคะว่าปัจจุบันหนี้ครัวเรือนมีอัตราที่สูงขึ้นเล็กน้อยค่ะและมีความเป็นห่วงกลุ่มลูกค้าที่มีรายได้ต่ำกว่า แปดพัน บาทหากมีภาระหนี้ที่เยอะอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องสภาพคล่องสำหรับทางพอร์ตของทางธนาคารนะคะจะเน้นฐานลูกค้ากลุ่มระดับกลางที่มีรายได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนขึ้นไปนะคะซึ่งนอกจากนี้ทางคุณปกรณ์เองก็ยังกล่าวถึงแนวโน้มการปรับตัวขึ้นของอัตราดอกเบี้ยค่ะว่าในปีหน้าอาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยเนื่องจากเศรษฐกิจในต่างประเทศเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ค่ะธุรกิจ เอส เอ็ม อี เริ่มฟื้นตัวดีขึ้นกว่าช่วงครึ่งปีแรกนะคะเรามีเสียงบางช่วงบางตอนของนายปกรณ์พันนแพทย์นะคะรองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยไปฟังกันค่ะ
ที่มีความเป็นห่วงในเรื่องของภาวะหนี้หนี้ครัวเรือนนะครับก็ในปี ในปี ห้าเจ็ดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบสองจุดเจ็ด นะครับต่อ จี ดี พี นะซึ่งก็ สูงขึ้นมาเล็กน้อยจากปี ห้าหก ปี ห้าหก อยู่ประมาณ แปดสิบสองจุดสาม นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเจาะลงไปดูเนี่ยกลุ่มที่มีความเป็นห่วงเนี่ยก็คือกลุ่มที่มีรายได้ประมาณ แปดพัน บาทลงมานะฮะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยก็รายได้ก็ไม่สูงนักนะฮะแล้วภาระหนี้เนี่ยถ้าเยอะเนี่ยก็อาจจะมีผลต่อการ ที่จะ มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ในส่วนของพอร์ตของ portfolio ทางด้านสินเชื่อของธนาคารกสิกรไทยเนี่ยเราโฟกัสที่กลุ่มที่รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปอยู่แล้วนะฮะของสินเชื่อประเภทต่างๆไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตสินเชื่อบ้านนะฮะซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยถ้าดูตัวเลข เอ็น พี แอล เนี่ยเรียกว่าต่ำมากนะครับอยู่ที่ประมาณ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งค่าเฉลี่ยของตลาดอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่จริงๆแล้วเรื่องหนี้หนี้ครัวเรือนเนี่ยผมคิดว่าแนวโน้มเนี่ยก็น่าจะปรับตัวดีขึ้นเพราะว่าจากการฟื้นตัวของภาวะเศรษฐกิจนะฮะในช่วงครึ่งปีหลังนะฮะทาง ศูนย์ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยเราปรับประมาณการการขยายตัวทางเศรษฐกิจครึ่งปีหลังคิดว่าจะขยายตัวประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้ทั้งปีเนี่ย จี ดี พี น่าจะขยายตัวปรับจาก หนึ่งจุดแปด เป็น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งในสถาบันการเงินนะคะที่มองถึงแนวโน้มเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มที่เติบโตค่อนข้างจะดีนะคะในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ
ครับจากธนาคารกสิกรไทยนะครับเราจะไปกันที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับมีการจัดมหกรรมวิถีชีวิตชาติพันธุ์ซับน้ำตาชาวเชียงรายครับ นายวิเชียร ชวลิตปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ว่าประการแรกเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเจ็ด พรรษาและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสอง พรรษา อีกทั้งยังแสดงถึงความจงรักภักดีเผยแพร่พระราชกรณียกิจสำคัญของทั้งสองพระองค์พร้อมกับส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีการฟื้นฟูพัฒนากลุ่มชาติพันธุ์ชุมชนบนพื้นที่ราบสูงของประเทศที่เกิดการรวมกันของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่แตกต่างและหลากหลายทางเอกลักษณ์วัฒนธรรมความเชื่อศาสนาและวิถีชีวิต นอกจากนี้ครับด้วยบทบาทของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ซึ่งมีเป้าหมายในการดูแลช่วยเหลือกลุ่มชาติพันธุ์ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสนใจดูแลไม่ทอดทิ้งไม่ได้ละเลยและก็พัฒนาในด้านต่างๆครับมีการออกบัตรประชาชนบัตรประจำตัวประชาชนนะครับมีการกระตุ้นให้เกิดการตระหนักในหน้าที่และสิทธิของตนเองที่มีต่อแผ่นดินถิ่นกำเนิดรักษาฟื้นฟูวิถีชีวิตและก็ช่วยซับน้ำตาให้แก่ชาวจังหวัดเชียงรายกรณีที่ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวแล้วก็ร่วมสร้างสีสันให้เกิดความคึกคักขึ้นนะครับสำหรับดึงดูดนักท่องเที่ยวให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเชื่อว่างานในครั้งนี้จะช่วยสร้างเม็ดเงินให้สะพัดได้ดีไม่น้อยเลยทีเดียวครับและจุดเด่นครั้งนี้ครับจะเป็นการรวมตัวของชาติพันธุ์ไทยจากทั่วประเทศกว่า ห้าสิบสอง ชาติพันธุ์ที่ออกมาแสดงถึงอัตลักษณ์พร้อมจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองของแต่ละท้องถิ่นซึ่งจะเป็นการช่วยสร้างรายได้ในอีกทิศทางหนึ่งด้วยครับโดยงานในครั้งนี้จะมีการจัดขึ้นระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบ สิงหาคมนี้ณช่วงณช่วงวัฒนธรรมเชียงรายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ
ค่ะเรามาติดตามข่าวคราวของทางสสคกันบ้างนะคะซึ่งทางสสคเองก็ได้ชี้ถึงเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสสองปีนี้ค่ะเริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นนะคะหลังจากความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและก็แนวโน้มของธุรกิจที่ดีขึ้นค่ะส่วนเสถียรภาพธุรกิจยังอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงนะคะหนุนเศรษฐกิจช่วงครึ่งปีหลังให้กลับมาขยายตัวได้ค่ะนายกฤษดาจีนะวิจารณะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคนะคะในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังออกมาเปิดเผยว่าภาวะเศรษฐกิจการคลังประจำเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะและช่วงไตรมาสสองของปีนี้นะคะว่าเศรษฐกิจไทยในขณะนี้แม้ว่าจะยังมีสัญญาณชะลอตัวในด้านของการท่องเที่ยวของต่างชาตินะคะและการใช้จ่ายภาคเอกชนแต่เริ่มมีสัญญาณบวกจากความเชื่อมั่นทั้งทางด้านของผู้บริโภคและธุรกิจที่มีการปรับตัวดีขึ้น ซึ่งสะท้อนทิศทางการใช้จ่ายและการผลิตที่คาดว่าจะเริ่มดีครึ่งดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้นะคะ ประกอบกับการส่งออกและการใช้จ่ายภาครัฐให้กลับมาขยายตัวเป็นบวกอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้นะคะ เสถียรภาพเศรษฐกิจอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคง ซึ่งปัจจัยเหล่านี้จะช่วยสนับสนุนเศรษฐกิจในช่วงครึ่งปีหลังต่อไปค่ะ ทั้งนี้นะคะ การใช้จ่ายภาครัฐมีอัตราเร่งขึ้น สะท้อนจากภาวะเศรษฐกิจไทยด้านการคลังในช่วงไตรมาส สอง ปีนี้นะคะ และไตรมาส สาม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่ารัฐบาลสามารถเบิกจ่ายงบประมาณร่วม รวมในไตรมาสที่สองนะคะ อยู่ได้ที่จำนวน ห้าร้อยสิบสี่จุดเจ็ด พันล้านบาท ขยายตัวร้อยละ หกจุดแปด ต่อปี เร่งขึ้นมากจากไตรมาสก่อนหน้านี้นะคะที่หดตัวอยู่ที่ร้อยละลบ ห้าจุดหก ต่อปีนะคะ สะท้อนให้เห็นว่าภาครัฐที่มีส่วนสนับสนุนการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ในช่วงที่มีการบริโภคและการลงทุนของภาคเอกชนยังคงชะลอตัว ขณะที่การบริโภคภาคเอกชนในช่วงไตรมาส สอง ปีนี้ค่ะ มีสัญญาณทรงตัวจากไตรมาสก่อนหน้านะคะ สะท้อนได้จากการ จัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ณ ราคาคงที่ในไตรมาส สอง ขยายตัวอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ต่อปีนะคะ จากไตรมาสก่อนหน้านี้ที่หดตัวอยู่ที่ร้อยละลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ขณะที่การบริโภคในหมวดสินค้าคงทนนะคะ สะท้อนจากปริมาณจำหน่ายรถยนต์นั่งในไตรมาสที่สอง พบว่าหดตัวในอัตราที่ชะลอตัวลงจากไตรมาสก่อนหน้าที่จะอยู่ที่ร้อยละลบ ห้าสิบห้าจุดสาม ต่อปีนะคะ มาอยู่ที่ร้อยละลบ สามสิบเจ็ด ต่อปี ก็อย่างไรก็ดีค่ะ ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจโดยรวมได้ปรับตัวดีขึ้นมาอยู่ที่ระดับ หกสิบเอ็ดจุดสอง จากไตรมาสก่อนหน้าที่อยู่ในระดับ ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าจุดเก้า นะคะ เนื่องจากผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นต่อระบบเศรษฐกิจไทยเพิ่มขึ้น ตามสถานการณ์ทางการเมืองที่คลี่คลายลงนะคะ สำหรับการลงทุนภาคเอกชนทั้งการลงทุนในหมวดก่อสร้างและหมวดเครื่องจักรในช่วงไตรมาส สอง ปีที่ปีนี้นะคะ ก็ยังคงส่งสัญญาณชะลอตัวอย่างต่อเนื่องจากไตรมาสก่อนหน้านี้ สะท้อนจากภาษีธุรกรรมอสังหาริมทรัพย์ที่หดตัวร้อยละลบ เจ็ดจุดหก ต่อปี จากไตรมาสก่อนหน้าที่หดตัวอยู่ที่ลบ หกจุดหก ต่อปีนะคะ ขณะที่ยอดขายปูนซีเมนต์หดตัวร้อยละลบ สามจุดศูนย์ ต่อปี จากไตรมาสก่อนหน้าที่หดตัวอยู่ที่ลบ สองจุดสี่ ต่อปี แต่เมื่อขจัดผลทางฤดูกาลออกนะคะ ก็พบว่ามีสัญญาณที่ดีขึ้นเล็กน้อย โดยขยายตัวอยู่ที่ร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ต่อไตรมาส สำหรับการลงทุนในหมวดเครื่องมือเครื่องจักรนะคะ สะท้อนจาก